ช่วงสาระน่ารู้ชุดรู้รักสำนวนไทย ตอนเอามือซุกหีบ งานเฟรชชี่ไนท์
เฮ้ยมาแล้วเหรอโอ้ยคอยต้องนานแน่
อะไรกันแก่นหน้าตาตื่นมาเชียว
จริงเหรอ
ก็ด้านโน้นนะสิ คนทะเลาะกันอ่ะ เราไปห้ามกันมา
ไปสิไป
อย่าเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวก็โดนลูกหลงหรอก
คงไม่เป็นไรละมั้ง คนกันเองทั้งนั้น
อ้าวหน้าไปโดนอะไรมาแล้วคะหน้า
ก็ลูกหลงอย่างที่เสเอมเตือนนั่นแหละ
เอามือซุกหีบแท้ๆพี่สองคนเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ซุกอะไรทั้งนั้นอ่ะ มือพวกนั้นอ่ะ มันหลงมาซุกอ้อยตรงหน้าพี่สองคน
แหมเข้าใจหาสำนวนมาใช้ซ้ำเติมพวกพี่นะ
ก็สำนวนเอามือซุกหีบหมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวโดยที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกับที่พี่แก่นกับพี่เต้ยทำเลย
รู้แล้วจ้าแม่เจ้าสำนวน คราวหน้าพี่ไม่เอามือไปซุกหีบที่ไหนอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>